ขณะที่การลงนามในข้อตกลงความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างจีนและหมู่เกาะโซโลมอนดูเหมือนจะยิ่งเป็นปมตึงเครียดมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะระหว่างจีนออสเตรเลียและสหรัฐโดยเฉพาะคำพูดของผู้นำหมู่เกาะโซโลมอนที่ออกมาล่าสุดในวันนี้ในระหว่างการอภิปรายในรัฐสภาว่าก็ตอนที่ออสเตรเลียลงนามในข้อตกลงออคัสก็ไม่เห็นเตือนให้หมู่เกาะโซโลมอนได้ทราบล่วงหน้าเท่ากับว่าออสเตรเลียเองก็ปากว่าตาขยิบค่ะ
Have the honor
จีนและหมู่ เกาะโซโลมอนประเทศหมู่เกาะในฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก
and privilege to announce that Solomon Islands Foreign
ลงนามในข้อตกลงด้านความมั่นคงเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
Minister, the Honorable Jeremiah Manele, has signed the Security Cooperation Framework
ข้อตกลง นี้ทำให้เกิดกระแสความกังวลอย่างมากจากสหรัฐออสเตรเลียและ
with People's Republic of China counterpart,
นิวซีแลนด์ ว่าอาจจะนำไปสู่การตั้งฐานทัพจีนในหมู่เกาะโซโลมอน
State Councillor and Foreign
ซึ่งจีนก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เตรียมที่คิดจะตั้งฐานทัพ
Minister Wang.
所罗门群岛安全合作的
ขณะที่นายกรัฐมนตรีโซกาวาเร่แห่งหมู่เกาะโซโลมอนกล่าวในการประชุมรัฐสภาในวันนี้ว่าประเทศไม่ได้รับคำเตือนจากออสเตรเลียแม้แต่น้อยเรื่องการลงนามข้อตกลงความมั่นคงออคัส
出发点是为了维护人民的生命和财产安全，不具有任何军事色彩。
ความอึดอัดของผู้นำหมู่เกาะโซโลมอน
From Australia,
พาดพิงไปถึงผู้นำออสเตรเลีย
I'm very pleased to join
เกี่ยวข้องกับ การลงนามในข้อตกลงไตรภาคีระหว่างออสเตรเลียสหรัฐและ
two great friends of freedom and of Australia, Prime Minister Johnson
อังกฤษ
and President Biden.
ที่ชื่อว่าออคัส
Always
ลงนามกันไปเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะคะและสร้าง
Task of this partnership will be to help Australia
ความ ไม่ค่อยสบายใจให้กับประเทศในเอเชียและแปซิฟิก
acquire of nuclear-powered submarines.
เพราะว่าจะเป็นการถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์เรื่องของความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์และปัญญาประดิษฐ์ระหว่างสหรัฐและออสเตรเลียด้วยค่ะ
A bit over 3%.
ขณะที่นายกรัฐมนตรี
I mean,
สกอตต์มอริสันแห่งออสเตรเลีย
I find it odd that having been so adamant
ตอบโต้กลับว่าโซกาวาเร่
and supportive of what
คำพูดของผู้นำหมู่เกาะโซโลมอนคล้ายกับเป็นความคิดเห็นของรัฐบาลจีน
What this
ก่อนหน้านี้สกอตต์มอริสันเคยแสดงความเป็นห่วงเรื่องการลงนามข้อตกลง
5 years in particular, the level of interference
ระหว่างจีนและหมู่เกาะโซโลมอน
and the level of what this highlights is that over the last 5 years in particular, the level of interference and the level of engagement, and particularly, with all sorts of promises of all sorts of investments, that can be very persuasive. And so that is the challenge that we're now dealing with, and we've been dealing with it for many years. It is not a new issue, and these threats still remain.
ช่วงที่มีความรุนแรงเหตุการณ์วุ่นวายทางการเมืองในหมู่เกาะโซโลมอนเมื่อปี 2006 ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ได้ส่งกองกำลังรักษาสันติภาพเข้าไปประจำการในช่วงเวลานั้นหมู่เกาะโซโลมอนยังไม่ได้สานสัมพันธ์ทางการทูตกับจีน การลงนามในข้อตกลงด้านความมั่นคงกับจีนทำให้ออสเตรเลียไม่พอใจ ขณะที่จีนก็แสดงท่าทีวิพากษ์วิจารณ์ข้อ ตกลงออคัสมาโดยตลอด
Well, good morning from Australia. I'm very pleased to join Prime Minister Johnson
ว่า เป็นความ พยายามของสหรัฐที่จะ จำกัดบทบาทของ
and President Biden.
จีนในเอเชียและแปซิฟิก
Very pleased to join two great friends of freedom.
และจีนก็ระบุว่า ข้อตกลงออคัสเนี่ยแหละจะนำไปสู่การขยายอาวุธนิวเคลียร์ในระดับภูมิภาคค่ะ ล่าสุดโฆษกกระทรวงกลาโหมของจีน
自身太空定位，谋求优势地位制造借口。
ตันเคเฟยบอกว่าการที่รัฐบาลออสเตรเลียบอกว่าจีนเตรียมจะตั้งฐานทัพที่หมู่เกาะโซโลมอน
事实上，美国近年来以冷战思维持续推进太。
ก็คือข่าวลวงทั้งเพ จีนย้ำว่าความร่วมมือของข้อตกลงใหม่นี้ก็เพื่อรักษาระเบียบทางสังคม ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม และถือว่าเป็นสิทธิอันชอบธรรมของสองประเทศที่มีอธิปไตยที่จะลงนามในข้อตกลงได้ และเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศ ไม่มีใครควรจะชี้นิ้วมาที่จีน